สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ วันนี้ยายจะพาทุกคนมาขยายพันธุ์แยกหน่อให้กับต้น ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าต้นใบละพัน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ต้นใบละพันต้นนี้ในกระถางนี้ ซึ่งมียอดแทงออกมาเยอะมาก ยายก็จะมาทำการแยกหน่อขยายพันธุ์ เพื่อจะให้ หน่อที่แทงออกมาใหม่เจริญเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้น โดยวิธีง่ายๆ ยายก็ทำการตัด ต้นแม่เลย ตัดออกมาแล้วก็ แต่งตัดใบก้านใบออกเล็กน้อย เพื่อจะนำไปชำหรือปลูกลงกระถาง ต่อไป และเรามาดูในกระถาง ว่ามี ต้นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะไหม และต้นไหนที่พอที่จะแยกได้ ต้นที่จะ แยกได้ เหมาะในการนำไป ปลูกขยายพันธุ์ ก็คือต้นที่มีขนาดใบประมาณ 3-4 ใบขึ้นไปนะคะ ซึ่งมีขนาดเหมาะที่จะนำไปขยายพันธุ์หรือว่านำไป ปลูก เราก็ทำการแยกหน่อโดยวิธีการใช้ มีดตัดต้น ประมาณโคนของ ต้นเขาเลย กะดูว่าไม่ให้โดนต้นอื่นนะคะ ก็ใช้มีดตัดลงไปเลย ต้นนี้ก็จะได้มีรากติดมาด้วย แล้วก็ตัดแต่ง ก้านใบออกเล็กน้อย เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะนำไป ปลูกลงกระถางหรือขยายพันธุ์ต่อไป ส่วนดินที่จะใช้ปลูก ส่วนผสมของดินที่ใช้ปลูกในวันนี้ยายจะใช้เป็นดินร่วน1ส่วนกากมะพร้าว1ส่วนแกลบ1ส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ยายจะมาปลูก ต้นที่เราแยกออกมาก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องใช้กากมะพร้าวสับรองก้นกระถาง หรือท่านใดไม่มีกากมะพร้าวสับสามารถใช้ถ่านหรือว่า ใช้ วัสดุที่มีขนาด ก้อนใหญ่ หรือว่ากักเก็บน้ำได้ดี หรือว่าระบายน้ำได้ดีก็สามารถใช้ได้ ที่จะทำให้ดินปลูกของเราโปร่ง เราสามารถที่จะนำมาดัดแปลงใช้ได้ ยายก็นำกากมะพร้าวสับรองก้นนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยดินเล็กน้อยประมาณ เกือบครึ่งกระถาง และก็จะใช้ปุ๋ยละลายช้า ใส่ลงไปเลย ประมาณสักหยิบมือหนึ่ง แล้วก็นำต้น ที่เราแยกมา นำปลูกลงไป ใส่ดินให้เต็มกระถางกดให้แน่นนิดนึงนะคะ จากนั้นก็นำไปรดน้ำและวางไว้ในที่ร่มที่อากาศถ่ายเท ส่วนกระถางเก่า ที่มีหน่อ ออกมาใหม่แต่ยังไม่พร้อมที่จะนำไปขยายพันธุ์ เราก็จะมาบำรุงกัน ยายก็จะบำรุงโดยการที่ ใช้ปุ๋ยละลายช้าหรือว่าปุ๋ย คอสโมโคส โรยลงไปในกระถาง สักหยิบมือหนึ่ง เพื่อจะช่วยให้ ไปบำรุง หน่อที่กำลังเกิดมาใหม่ให้เจริญเติบโตเร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง พอเราโรยปุ๋ยละลายช้าลงไปแล้ว ตามด้วย ดินปลูกที่เราผสมไว้ ซึ่งดินปลูกที่เราผสมไว้ก็จะมีสารอาหารใหม่ที่จะไปช่วยบำรุงต้นไม้มงคลของเรานั่นเอง ซึ่งไม้มงคลชนิดนี้เหมาะสำหรับ ปลูกใน บ้านค้าขาย เพราะมีความเชื่อว่า จะค้าขายดีร่ำรวย เหมือนชื่อของไม้มงคลชนิดนี้ ซึ่ง เขามีชื่อเรียกว่าต้นเศรษฐีใบละพันนั่นเอง เหมาะในการนำมาประดับบ้านเรือน เพื่อเสริมสิริมงคล เสริมทรัพย์เรียกทรัพย์ พอเราใส่ดินใส่ปุ๋ยบำรุงเรียบร้อยแล้ว เราก็รดน้ำตามปกติ เพียงเท่านี้เราก็จะมีต้นไม้มงคลที่เพิ่มขึ้นและสวยงาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ